สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามชม การแถลงข่าวประจำวันนี้นะครับเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่หก ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับท่านรองคารมพลพรกลางและผมจิรายุห่วงทรัพย์นะครับท่านผู้ชมครับในที่ประชุมครม.มีเรื่องสำคัญหลากหลายนะครับโดยเฉพาะข้อสั่งการถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของนายกรัฐมนตรีครับที่รับทราบหรือว่าเดินทางไปที่ไหนมาแล้วก็รับข้อมูลต่างๆมาท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมาประมวลและก็เป็นข้อสั่งการให้กับส่วนราชการทั้งกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนำไปแก้ไขปัญหาครับ โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งปรากฏเป็นข่าวตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการนะครับท่านก็ได้สั่งการไปแล้วว่าให้ดำเนินการซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่น้องคนไทยก็คงจะได้เห็นนะครับว่าได้รับผลกระทบจากฝั่งดังกล่าวก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนายกรัฐมนตรีย้ำในที่ประชุมครม.ครับว่าต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ขออภัยครับแล้วก็ย้ำว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับที่จะต้องดูแลคนไทย และประเทศไทยครับ ขณะเดียวกันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับก็รายงานในที่ประชุมครม.ครับบอกว่าคณะกรรมการกสทช.ต้องจัดการให้เข้มข้นมากกว่านี้ถ้าตรวจสอบพบก็ต้องดำเนินการทันทีนะครับและก็ท่านก็ยังให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อมวลชนแล้วก็พูดในที่ประชุมครม.บอกว่าจะต้องมีการย้ายข้าราชการระดับสูงของไทยที่อาจจะไปมีส่วนพัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และกระบวนการค้ามนุษย์ครับซึ่งถือว่าเป็นการทำงานขั้นเด็ดขาดของรัฐบาลในขณะนี้ครับ นอกจากนั้นครับในส่วนของการรายงานท่านรองประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีนะครับก็กล่าวในที่ประชุมครับท่านนายกก็ถามครับบอกว่าตกลงแล้วที่เราดำเนินการไปเนี่ยตัดน้ำตัดไฟไม่ขายน้ำมันอะไรเนี่ยมีผลมากน้อยขนาดไหนท่านรองประเสริฐก็ชี้แจงในที่ประชุมครม.นะครับบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสักสิบห้าวัน นะครับเพื่อที่จะประมวลขั้นตอนที่หนึ่งครับว่าทำไปแล้วในสิบห้าวันเนี่ยผลเป็นแบบไหนอย่างไรจากนั้นก็จะประมวลครั้งที่สองก็คือสามสิบวัน เพื่อจะหาแนวทางในการดำเนินการต่อไปนะครับเพราะว่าดูจากข่าวสารเนี่ยก็จะเห็นว่าตัดน้ำตัดไฟแล้วก็ยังใช้เจนปั่นไฟแต่ว่าเจนปั่นไฟนั้นก็มาจากน้ำมันอันนี้ก็จะได้กำหนดทิศทางในการแก้ไขปัญหาทั้งทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกและตะวันตกต่อไปนะครับ นอกจากนี้ครับรองประเสริฐก็ได้ย้ำนะครับบอกว่าให้คณะกรรมการหรือว่ากสทช.เนี่ยได้ประสานงานกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ และก็กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า ซี ไอ บี นะครับในการเข้ากันโทษครับในการร่วมการประสานงานและก็ดำเนินการทั้งในประเทศไทยทั้งต้นทางกลางทางและปลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าออกก็ขอให้มีการประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการทำธุรกรรมทางด้านการเงินนะครับและหากพบว่าตรงไหนที่ยังมีการปล่อยสัญญาณไปไม่ว่าจะเป็นสถานี cell site เนี่ยนะครับหรือว่าเสาที่เราเห็นเป็น tower ขึ้นไปอยู่ฝั่งชายแดนเนี่ยท่านรัฐมนตรี ดี อี ก็รายงานนะครับบอกว่าหนึ่งให้ลดขนาดความสูงของเสาลงนะครับเช่นตัว cell site ที่ไปเกาะอยู่ด้านบนสูงสุดเสาอาจจะสูง สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเนี่ยให้ลดระดับลงมาให้ต่ำที่สุดแล้วก็ beam on หรือว่ากำหนดทิศทางเนี่ยกลับเข้ามาในประเทศไทยมากที่สุด สอง ให้มีการลดกำลังส่ง เวลาส่งสัญญาณหรือว่ารับสัญญาณออกไปเนี่ยนะครับอาจจะส่งที่หนึ่งร้อยวัตต์หนึ่งกิโลวัตต์เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยให้กำหนดขั้นตอนในการลดกำลังส่งลง เพื่อไม่ให้สัญญาณเหมือนเวลาเราเดินทางข้ามแดนไปครับอยู่ดีๆสัญญาณของเราก็เข้าไปไกลเกือบห้ากิโลสิบกิโลก็ให้ลดกำลังส่งลงเพื่อตัดตอนกระบวนการในใช้กระบวนการในการใช้โทรคมนาคมต่างๆเข้าไปเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานจากสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศครับว่าในช่วง สองถึงสาม วันนี้จะเห็นได้ว่าคนไทยจะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับปกติวันหนึ่งเนี่ยมาเช้าเย็นโทรศัพท์กันมาไม่ว่าจะส่ง เอส เอ็ม เอส หรืออะไรก็แล้วแต่ ทางรัฐบาลไทยหรือทางผู้ที่เกี่ยวข้องก็รายงานนะครับบอกว่าก็พบว่าประชาชนไม่ได้รับการโทรศัพท์เข้ามา แล้วก็ส่งอะไรต่างๆมาใน เอส เอ็ม เอส เนี่ยน้อยลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดของรัฐบาลไทยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่ากลุ่มสีเทาเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการปรับตัวหรือไม่ถ้าเกิดมีการโทรศัพท์เข้ามาอีกอ้างเป็นตำรวจกองร้อยปอยเปตกันอีกหรือแม้แต่กระทั่งส่งข้อมูลอะไรต่างๆมาอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยทางส่วนของราชการก็จะดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเพื่อที่จะกำหนดทิศทางในการจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อไปครับ ผมขออีกสองเรื่องเลยครับที่เป็นเรื่องข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีครับเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการ ปรับรูปแบบนะครับของการห้ามขายแอลกอฮอล์ในเวลาหลายท่านก็สงสัยกันมานานครับว่าเอ๊ะไปร้านสะดวกซื้อเนี่ยบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นไม่ขายหลายท่านก็ตั้งข้อสงสัยทั้งในโซเชียลมีเดียครับว่าซื้อบ่ายสองไม่ได้กินบ่ายสองจะกินตอนสามทุ่มก็เป็นข้อซักซ้อมหรือว่าเป็นข้อสอบถามกันในโลกโซเชียลมีเดียนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับรัฐบาลได้รับเรื่องร้องเรียนจากส่วนที่เป็นภาคเอกชนอุตสาหกรรมต่างๆทั้งการท่องเที่ยวนะครับและการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของประเทศไทย ด้วยกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับประกาศมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถ้านับย้อนหลังไปก็ ห้าสิบสาม ปีแล้วตอนนั้นเนี่ยมีความเชื่อว่าไม่อยากจะให้ข้าราชการช่วงบ่ายก็ไปตั้งวงโก๊งกันนะครับอันนี้เป็นแนวทางเมื่อสมัย ห้าสิบสาม ปีที่แล้วพอมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับการห้ามซื้อขายบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนี่ยมันสอดรับกับสถานการณ์และโลกในปัจจุบันหรือไม่อย่างไร นายกรัฐมนตรีก็สั่งการนะครับให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่น กระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมกระทรวงสาธารณสุขครับไปเร่งดำเนินการศึกษาและก็ปรับปรุงแก้ไขครับโดยให้กลับเข้ามารายงานในคณะรัฐมนตรีและขอให้มีการประกาศก่อนในวันที่ สิบห้า มีนาคมปีนี้นะครับเนื่องจากใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศก็จะเข้ามาเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะครับว่าให้ไปดูมาตรการที่มีผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนเช่นการออกมาตรการห้ามเด็ดขาด ในการขายให้กับเด็กและเยาวชนเหมือนกับเราห้ามขายบุหรี่ตามร้านสะดวกซื้อนะครับก็ขอตรวจบัตรประชาชนอย่างนี้เป็นต้นหรือจะจ้างผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปซื้อแทนแล้วไปให้เด็กและเยาวชนก็ต้องออกกฎหมายบังคับเหมือนปานประหนึ่งว่ารับซื้อของโจรอะไรประมาณนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอง ในกรณีที่จะมีการพิจารณาเรื่องขอบเขตของการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ท่านสื่อมวลชนครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของมาตรการทางการค้า ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการในที่ประชุมนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งก็มีทิศทางในการแก้ไขราคาสินค้าหรือว่าสินค้าจากต่างประเทศของอเมริกาที่มีการขาดดุลการค้ากับหลายประเทศทั่วโลกนะครับซึ่งประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ได้เปรียบดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาสินค้าไทยเป็นที่นิยมในอเมริกานะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการอย่างนี้ครับบอกว่าขอให้ศึกษาเรื่องของกำแพงภาษีที่อาจจะเป็นผลเสียต่อการต่อการส่งออกของสินค้าไทยโดยเฉพาะภาคการเกษตรนะครับและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งรัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเป็นการศึกษาและแก้ไขปัญหาตามที่รัฐบาลของสหรัฐนั้นอาจจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับตั้งไปเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาครับ โดยมีท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานรวมถึงหน่วยงานต่างๆครับเช่นคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ครับร่วมกันเป็นคณะทำงานนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังขอให้เร่งสนับสนุนและก็สรุปผลครับว่าถ้าเกิดไทยจะต้องโดนมาตรการภาษีเนี่ยเราจะทำแบบไหนอย่างไรนะครับโดยขอให้กลับเข้ามาเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปครับ เรื่องสุดท้ายครับที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีครับก็คือหลังจากเดินทางไปเยือนกรุงปักกิ่งประเทศจีนได้พบกับผู้นำสูงสุดสามระดับนะครับก็คือระดับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงระดับประธานสภาประชาชนแห่งชาติของจีนและระดับนายกรัฐมนตรีรวมทั้งนักธุรกิจจำนวนมากนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการในที่ประชุมครับเรื่องแรกก็คือรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพไปจนถึงนครราชสีมาหรือว่าโคราช เมื่อวันอาทิตย์ครับผมได้เดินทางไปที่จังหวัดจังหวัดสระบุรีและที่อำเภอมวกเหล็กนะครับก็ไปดูการก่อสร้าง ทางยกระดับของรถไฟความเร็วสูงซึ่งเป็นจุดสูงสุดก็คืออยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีฝั่งที่วิ่งฝั่งซ้ายไปลำตะคองนะครับตรงนั้นเนี่ยก็มีการก่อสร้างเป็นจุดสูงที่สุด และที่สำคัญครับก็ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ตอกย้ำนะครับบอกว่าส่วนที่หนึ่งเนี่ยขอให้เร่งดำเนินการก็คือกรุงเทพไปโคราชส่วนที่สองจากโคราชผ่านอุดรธานีไปที่หนองคายเชื่อมกับเวียงจันทร์ต่อไปที่ชายแดนเข้าไปที่สิบสองปันนาคุนหมิงวิ่งยาวไปถึงกรุงปักกิ่งเนี่ยก็ขอให้เร่งดำเนินการนะครับนอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังสั่งการในโครงการที่มีชื่อว่า Land Bridge และก็โครงการ อี อี ซี ซึ่งนักลงทุนจีนให้ความสนใจในการลงทุนในประเทศไทยครับ สุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของมาตรการในการบันทึกโทษครับในการบันทึกข้อตกลงความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู นะครับทั้งหมด สิบสี่ ฉบับ หลายท่านให้ความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการสำรวจอวกาศรอบดวงจันทร์ มาจาก สถานีอวกาศหรือว่าดาวเทียมที่มีชื่อว่าฉางเอ๋อสามซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับจะสำรวจในเรื่องของอวกาศที่มีผลต่อภูมิภาคเอเชียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับนอกจากนี้ครับก็ยังเป็นเรื่องของกรมศุลกากรระหว่างจีนกับไทยที่จะลดขั้นตอนให้สินค้าไทยเนี่ยพอเข้าจีนเนี่ยสะดวกโยธินมากขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะและสินค้าจีนมาขายในประเทศไทยก็มีขั้นตอนที่น้อยลงอันนี้เป็นเพียง สองสาม ฉบับนะครับที่เกี่ยวข้องกับการลงนามบันทึกความตกลงความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู ครับทั้งหมดนี้คือข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีครับต่อไปเชิญท่านรองคารมครับ
ครับสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่ติดตามการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในส่วนของผมนะครับก็เป็นข่าวดี นะครับเราเคยเรียกร้องอยากมีกองทัพที่กระทัดรัด อยากมีกองทัพที่ทันสมัยอยากมีการบริหารจัดการกำลังพลที่มีประสิทธิภาพวันนี้ครับ คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกาเงินช่วยเหลือผู้ซึ่งออกจากราชการตามโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดของกระทรวงกลาโหม ผมจั่วหัวเพื่อจะให้บอกว่านี่เป็นการปรับปรุงกองทัพนะครับซึ่งมีกฎหมายเข้ามาทางคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติก็คือหนึ่งแผนปฏิรูปการบริหารจัดการกำลังพลของกระทรวงกลาโหมนะครับเพื่อให้ มีการปรับเป็นกองทัพที่กระทัดรัดนะครับแล้วก็มีการเอาโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดนะครับเป็นการจูงใจ ให้ข้าราชการที่ดำรงตำแหน่ง ดำรงตำแหน่งสำคัญครับผู้ทรงคุณวุฒิ พิเศษแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็นายทหารปฏิบัติราชการให้ลาออกก่อนกำหนดหลักเกณฑ์ก็คือ พูดง่ายๆว่าต้องประจำการที่มีอายุห้าสิบปีขึ้น นะครับแล้วก็เหลืออายุราชการยี่สิบห้าปีนะครับไม่รวมทวีคูณอะไรแล้วแต่แต่มีหลักเกณฑ์นะครับเป็นตามที่ได้แถลงให้ทราบแล้วก็เวลาออกแล้วได้เงินชดเชยอย่างไรนะครับก็จะมีเงินชดเชยให้นะครับเป็นเงินก้อน ห้าบวกอายุราชการที่เหลือคือปีคูณเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับแล้วก็แต่สูงสุดไม่เกินสิบเท่าของเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับอันนี้คือหลักการเบื้องต้นแล้วข้อที่สามที่สำคัญก็คือว่า แผนการช่วยเหลือนี้นะครับจะเริ่มในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับซึ่งเดิมเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้มีมติไปแล้วเมื่อ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับหลักการนี้นะครับแล้ววันนี้ก็ดำเนินการเรียกว่าภายใต้กรอบวงเงินที่จะใช้ หกร้อย ล้านบาทโดยไม่ต้องไปของงบกลางเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มี คาดว่าจะใช้ต่อปีนี่นะฮะ สองร้อย ล้านบาทต่อปี มีประมาณการผู้เข้าร่วมโครงการสามปีเจ็ดร้อยสามสิบสองนาย ปีละสองร้อยสี่สิบสี่นายอันนี้ถือว่าเป็นการตั้งใจที่จะปฏิรูปกองทัพเพื่อให้หลายคนที่วิพากษ์วิจารณ์กองทัพไทยว่าเป็นกองทัพที่ ใหญ่โตเกินไปไม่เหมาะสมอันนี้นี่คือการกระทำที่เป็นรูปธรรมของรัฐบาลนะครับนี่คือการข่าวแรกที่แถลงนะครับลำดับถัดมาก็เป็นเรื่องของ ให้ทุนนะครับของ รัฐบาลไทยกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือ เอ ไอ ที นะครับ เรียนสั้นๆนะครับสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเนี่ยนะครับก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับแล้วก็มีชื่อแรกๆเนี่ยเขาชื่อว่า สถาบันบัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็มีเปลี่ยนชื่อมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันนี้เป็นสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียนะครับแล้วก็เป็นนิติบุคคลนะครับแล้วก็มีหน้าที่ เรียกว่า สนับสนุนให้การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีวันนี้กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับก็ขอร่าง ขอเสนอร่างความร่วมมือนะครับเพื่ออนุมัติ ทุนการศึกษาผลิตบัณฑิตจำนวน เก้าร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท เป็นงบผูกพันงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ห้า ปี ปีละ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการอนุมัติงบประมาณแผ่นดินเป็นงบเป็นงบ งบประมาณแผนการดำเนินการเพื่อการพัฒนา เอ ไอ ที รวม สี่ร้อย สี่ร้อยจุดสองสอง ล้านบาทโดยเป็นงบผูกพัน งบรายจ่ายผูกพันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง รวม ห้า ปีนะครับอันนี้รายละเอียดก็จะมีปลีกย่อยเยอะแต่หลักการก็คือว่าเป็นการให้ทุนนะครับนักเรียนนักศึกษาที่เรียกว่าเกี่ยวกับการผลิตทางเทคโนโลยีนะครับลำดับถัดมาอันนี้ก็เป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านการป้องกัน แก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามพระราชบัญญัติป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เดิมนะครับ เราจะมีปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์นะครับของเด็กในอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ปรากฏว่า หลังจากนั้นมาปรากฏว่าการตั้งครรภ์ลดลงเนื่องจากว่าการเกิดน้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นการปรับแผนนะครับเพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์นะครับก็เป็นเรื่องของปรับเป้าหมายให้เหมาะสมสอดคล้องกับการดำเนินการและสถานการณ์ปัจจุบันรวมทั้งยกระดับความสำเร็จในการดำเนินงานให้มากขึ้นเนื่องจาก ผลการดำเนินงานมันประสบความสำเร็จเร็วเกินไปเพราะว่าการตั้งครรภ์ในเด็กลดลงอย่างมากนะครับลดลงขนาดไหนครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่อัตราการคลอดในเด็กหญิงเด็กหญิง สิบห้าถึงสิบเก้า ปีมีค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดเก้า ต่อพันคนซึ่งต่ำกว่าเป้าหมาย ที่เคยกำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ไม่เกิน ยี่สิบห้า คนต่อพันอันนี้ก็เป็นการปรับแผนซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์เพราะว่าตอนนี้เด็กเกิดน้อยนะครับก็มีการปรับแผนนะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับในส่วนของผมก็คือเป็นเรื่องของ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ การห้ามใช้ประโยชน์ในเขต ป่าที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้เป็น ที่รักษาไว้เป็นสมบัติของชาติป่าฝั่งซ้ายห้วยศาลา พื้นที่ลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ เพื่อดำเนินการโครงการพัฒนาจุดชมวิวผาพญากูปีท้องที่ตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ดูเหมือนเล็กนะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นจุดอยู่ใกล้ช่องเขาเรียกว่าช่องสงำชายแดนประเทศกัมพูชา เพื่อนบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็รัฐมนตรีก็ได้ยกเว้นเพราะเนื่องจากว่าจุดนี้เป็นจุดที่เป็นป่าที่เรียกว่าป่าที่ยังมีคุณภาพที่สามารถที่จะอนุรักษ์ไว้ได้ ซึ่งจากการศึกษา อี อาร์ เอ ก็คือผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ มีผลกระทบอยู่ในระดับต่ำแล้วก็เมื่อพัฒนาแล้วนะครับจะ ทำให้มีการท่องเที่ยวทั้งนักท่องเที่ยวในท้องที่ ทั้งนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับอันนี้จุดสวยงามมากนะครับผมเคยไปชมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีได้เห็นชอบแล้วก็ยกเว้น เรื่องการพัฒนาป่าที่เป็นป่าชุบน้ำครับท่านโฆษกครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ได้พิจารณาเพิ่มเติมนะครับก็คือเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือหนี้รายย่อยของ นอนแบงก์ ภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วยและหลักเกณฑ์เงื่อนไขรวมทั้งกระบวนการเบิกจ่ายตามโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟท์โลนนะครับรวมทั้งผู้ผู้ประกอบการธุรกิจนอนแบงก์ของธนาคารออมสินด้วยนะครับ หลักๆสาระสำคัญก็คือปรับปรุงเงื่อนไขให้ดีขึ้นนะครับให้กับบริษัทห้างร้านเอกชนที่รัฐบาลให้การช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนในโครงการคุณสู้เราช่วยเนี่ยนะครับได้สามารถเดินทางธุรกิจไปถึงเป้าหมายให้ได้เรียกได้ง่ายก็คือว่าไม่ให้ล้มตายไปจากธุรกิจนะครับผมยกตัวอย่างเช่นในการเสนอครม.ในครั้งนี้ครับเพื่อลดภาระในการผ่อนชำระค่างวดเป็นร้อยละเจ็ดสิบอย่างนี้เป็นต้นนะครับของเดิมเนี่ยมีห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบก็ลดขั้นตอนลงนะครับรายละเอียดเดี๋ยวท่านสื่อมวลชน ดูที่เอกสารนะครับนอกจากนี้ครับเป็นการกำหนดต้นทุนทางการเงินของดอกเบี้ยที่พักชำระไว้ของ non bank ที่จะรับภาระเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งรายละเอียดค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับโดยสรุปครับโครงการนี้ดำเนินการมาแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่มีการอนุมัติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับพอดำเนินการไปเนี่ยนะครับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็ดีบริษัทห้างร้านเนี่ยก็เห็นว่าเอ๊ะน่าจะทำแบบนั้นแบบนี้เพิ่มเติมได้ไหมเพื่อที่จะให้เกิดความคล่องตัวรัฐบาลเป็นฝ่ายที่ต้องรับฟังพี่น้องประชาชนนะครับก็ให้คณะกรรมการไปศึกษาเพิ่มเติมจนกระทั่งนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีในครั้งนี้เพื่อปรับเกณฑ์ในการคุณสู้เราช่วยให้ง่ายให้ง่ายขึ้นนะครับท่านสื่อมวลชนเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเรื่องการผ่อนเรื่องอะไรต่างๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของมาตรการลดผลกระทบฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราทราบกันดีนะครับว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าฟรีซึ่งวันนี้ครับกระทรวงคมนาคมก็เข้ามา รายงานให้กับที่ประชุมนะครับพร้อมทั้งตั้งงบประมาณในการเบิกจ่ายซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติไปจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านบาทเศษนะครับโดยมอบให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คือรถไฟสายสีแดงเนี่ยจำนวนสี่ล้านกว่าบาทนะครับเกือบห้าล้านบาท องค์การขนส่งมวลชนทั้งรถร้อนและก็รถแอร์จำนวนทั้งหมดห้าสิบเอ็ดล้านบาท ที่เหลือก็จะเป็นของกรุงเทพมหานครครับโดยระบบรถขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือที่รู้จักกันดีว่า บี ที เอส นะครับก็จำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านแปดแสนเศษ รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านสี่แสนสามหมื่นบาทนะครับอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนอื่นๆครับ เป็นรถ Airport Link นะครับที่วิ่งตั้งแต่ด้านในมักกะสันไปจนถึงสุวรรณภูมิเลยนะครับก็ตั้งเบิกมาทั้งหมดสิบสี่ล้านหกแสนกว่าบาทนะครับและนอกจากนี้ครับก็จะเป็นสายสีน้ำเงินรถไฟฟ้าสายสีม่วงและก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพูครับตั้งเบิกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้าน แต่ในก้อนนี้เนี่ยนะครับจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านเนี่ยให้ไปใช้รายรับของหน่วยงานของท่านเอง ไม่ได้มาของงบกลางจากคณะรัฐมนตรีนะครับโดยสรุปก็คือว่าทั้งหมดขอมาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านบาทเศษนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ขอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ข้อสังเกตไปนะครับว่าให้ทำรายงานผลกระทบ แล้วก็การเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายดังกล่าวนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้เนี่ยมีผลมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เป็นเรื่องที่ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับทั้งหมดนี้คือการแถลงข่าวประจำครั้งที่หกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักโฆษกทำเนียบรัฐบาลครับท่านสื่อมวลชนมีคำถามเชิญนะครับ ถ้าไม่มีก็ขอขอบพระคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเราตอบกันหลังไมค์ครับสวัสดีครับ